หนึ่ง สอง โอ้ก้มหน้าหลาย เออ ก้มหน้าแห้ง ภาพสวยๆไปต่างประเทศ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค
มีพาน้ำผู้เต็มด้วยโลหิตซึ่งมาจากพระเยซู ถ้าใครทำบาปทำลงให้มิดจะหายบาปที่มีอยู่ จะ หายบาปที่มีอยู่ จะหายบาปที่มีอยู่ ถ้าใครทำบาปทำลงให้มิดจะหายบาปที่มีอยู่ คนบนกางเขนผู้นั้นยินดีได้เห็นฤทธิ์โลหิตนั้น แม้ข้าจะชั่วกว่าโจรผู้นั้นบาปก็จะหลุดเหมือนกัน บาปก็จะหลุดเหมือนกันบาปก็จะหลุดเหมือนกัน แม้ข้าจะชั่วกว่าโจรผู้นั้นบาปก็จะหลุดเหมือนกัน
นี่นะครับทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นโลกเอเมน คำตรัสของพระเจ้านะครับพระเยซูคริสต์ก่อนพระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์บอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้น บนสวรรค์พระเยซูคริสต์ใหญ่ที่สุดไม่มีใครใหญ่กว่าพระเยซูนะครับ และในแผ่นดินโลกนี้ก็พระองค์ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับได้ตรัสได้บอก กับคริสตจักรของพระเจ้า พระองค์บอกว่าให้คริสตจักรของพระเจ้าออกไปประกาศข่าวประเสริฐ มีใครที่เชื่อในข่าวประเสริฐแล้วก็สอนให้เขาบัพติศมา พิธีบัพติศมาเป็นการประกาศตัวเอง ว่าเราจะตามพระเยซูคริสต์ วันนี้พี่น้องนะครับ วันนี้มี7ท่านเนาะ มีออฟแม่ปาน แล้วก็แม่คิว น้องอาย น้องอ้ำคุณเล็ก แล้วก็สุบัน ก็ ทั้ง7คนนี้นะครับ พร้อมที่จะตามพระเยซูใช่ไหมครับ ตายแล้วไปไหนครับ เอเมน ทุกคนเป็นลูกพระเจ้าแล้ว คุณสุบันเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ให้เขาบัพติศมาด้วยพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน จับจมูก ย่อเขาลงย่อเขาลง โอ้ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า
แอน
คุณจิ๋มเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ให้เขาบัพติศมาในนามแห่งพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนพี่จัง ย่อเขาลง เอเมน ขอบคุณพระเจ้า
นาเล็กนาเล็กครับ นาเล็กลงมาเลย
คุณเล็กเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ให้เขาบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนปิดจมูกย่อเขาลง เอเมน แม่ปานทองรับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ให้เขาบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนปิดจมูกมือปิดจมูกย่อเขาลง เอเมน ขอบคุณพระเจ้า น้องอ้ำเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ให้เขาบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนเอามือปิดจมูกย่อเขาลง โอ้ เอเมน น้ำทะเลน้ำทะเล น้องอายเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วให้เขาบัพติศมาในพระนามพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนปิดจมูกย่อเขาลง โอเค ขอบคุณพระเจ้า คุณออฟเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วให้เขาบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนปิดจมูก ย่อเขาลง เอเมนขอบคุณพระเจ้า
มาเลยนะ จะพ้นอำนาจความผิด จะพ้นอำนาจความผิด จนทุกคนที่พระองค์ไทยนั้นจะพ้นอำนาจความผิด ตั้งแต่ข้าเชื่อได้เห็นโลหิตซึ่งไหล มาจากกางเขน ข้าขอถวายสรรเสริญพระคริสต์ขอข้าพ้นบาปหมดเวร ขอข้าพ้นบาปหมดเวรขอข้าพ้นบาปหมดเวร ข้าขอถวายสรรเสริญพระคริสต์ขอข้าพ้นบาปหมดเวร